โอ้ เด็กปั๊มหน้าตาคุ้นๆไหม มานี่อันนี้คือปั๊มแรกนะ แต่ผมรถผมมันมีน้ำมันค้างอยู่ โอเคเราเติมปั๊มแรกกันก่อนเครื่อง เก้าห้าเต็มถังครับ ครับผม แป๊บนึงนะครับ อืม นี่ครับผม มันเต็มเนี่ยพี่อ๋อเต็มแล้วโอเคครับ มันโดนไปหกร้อยกว่าบาท โอเคนี่มันเต็มถังทางดูคาติกับเคมนะคันนี้วิ่งได้มาสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็สี่ร้อยก็เติมละผม เก้าห้าครับเต็มถัง เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูถังที่สองนะว่ากี่บาท ลิตรละสามสิบห้าจุดแปดเก้า เจ็ดร้อยสิบบาทนะครับถังที่สอง สิบเก้าลิตร ก็เหลือในถังอยู่ประมาณสิบลิตรนิดหน่อย เจ็ดร้อยสิบบาทถังที่สอง มาดูกันว่าถังที่สามนี่จะโดนกี่บาท เครื่อง เก้าห้าเต็มถังครับ นะครับ นี่ครับ เต็มเต็ม ครับผม โดนไปยี่สิบสี่ลิตรเพื่อน ถังนี้น้ำเงินโดนไปแปดร้อยเก้าสิบบาทนะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดลิตร แล้วก็เป็นถังนี้ถังสุดท้ายที่ประเทศไทยเลยนะเราจะไปเติมมันอีกทีก็คือฝั่งนู้นแล้ว เรามาดูว่า เราจะโดนน้ำมันถังที่สี่นะที่มาเลกันกี่บาท กี่ริงกิตสิ โอเคครับโดนไปเจ็ดสิบลิงนะ ยี่สิบลิตร เจ็ดสิบริงกิต อ๋อ อ๋อ thank you
How to
<laughs> thank you ดูนะครับเราจะโดนกี่ลิตร
We have a stop when we fill up the tank.
อืม อืม
Thailand.
อืม โอ้โห
Thank you.
thank you ได้ ห้าสิบลิงนะครับสิบสี่ลิตร ได้มา ห้าสิบลิงกิตสิบสี่ลิตรนะ โอเค ได้ประมาณสามร้อย ดูครับถังนี้ว่าจะเติมกันไปกี่ลิงกิตนะครับ หกสิบลิงกิตดูว่าจะได้กี่ลิตรนะครับผม มีแต่ว่า รถซิ่งนะที่นี่ที่นี่เขาแปลกอย่างหนึ่งนะเสื้อแจ็คเก็ตเขาชอบเอามาใส่ข้างหน้านะ แปลกๆเหมือนกัน โอ้ เอาผ้าข้างหลังมา My gosh อ่าฮะ อืม ได้ไหมสิบเจ็ดจุดสองเก้า ได้สิบเจ็ดลิตรนะครับสิบเจ็ดลิตรครึ่ง โอเคครับเรามาเติม ปั๊มนี้ห้าสิบลิงกิตเนาะ
เมื่อกี้เติมไปสิบห้าไม่ไม่พอ
ก็เลยไปบอกให้เขา จ่ายเพิ่มนะครับก็ถูก นี่ครับน้ำมัน เด็ก เด็กปั๊มหน้าตาคุ้นๆไหม
เป็นสามสิบห้าลิงกิต
อืมโอเค
บวกกับสิบห้าก็เป็น ห้าสิบลิงกิต
โอเคปั๊มนี้เราโดนไปห้าสิบลิงกิตนะครับ วี เก้าเจ็ด โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม โอเคครับนี่ปั๊มสุดท้ายที่เราจะเติมกันที่มาเลเซียนะเจ็ดสิบลิงกิต ที่จะได้กี่ลิตรนะเก้าเจ็ด ก่อนข้ามไปประเทศไทยนะครับ เป็นปั๊มที่ สี่ที่มาเล ปั๊มที่เจ็ดทั้งหมดนะครับของการเดินทาง เก้าห้าเต็มถังครับ แป๊บนะครับ
บอกเบอร์ได้ใช่ไหมคะสมาชิก
ถัง
ทันไหมอ่ะ หมดหมดค่ะ
เอาให้เต็มเลยนะครับ
พันหนึ่งก็ได้ค่ะ
พันหนึ่งครับ โอเค
แปดลิตร
ยี่สิบแปดลิตรโดนไปหนึ่งพัน โดนไปยี่สิบสอง ลิตรนะครับแม็กแม็ก แปดร้อยห้าบาทนะครับถังสุดท้าย นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปยอดให้ฟังทีหลังนะครับว่าค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันนะไปทริปมาเลเซีย โดนกันไปกี่บาทนะครับอันนี้ เป็นถังที่เก้านะทั้งหมดเก้าถังนะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ปั๊ม พี ที บนเส้นพระรามสองแล้วครับก็ เราขี่กันมาเมื่อกี้หวดกันมาก็นี่อีก แปดสิบหกกิโลก็จะถึงบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าระยะทางที่เราใช้ไปครับ กรุงเทพไปมาเลมาเลมากรุงเทพโดนไป นี่นะครับ สามพันสามร้อย โอ้ก็ประมาณ สามพันสี่ร้อย กิโลเลยนะครับ ระยะทางก็ค่าน้ำมันเฉพาะค่าน้ำมันนะครับก็ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาทสำหรับเจ้ารุ่น รถรุ่นนี้นะครับ Ducati Multistrada พันสอง Enduro ก็อัตราเฉลี่ยคือตอนผมอยู่มาเลเนี่ยผมก็ ขี่ไปประมาณ อัตรากินน้ำมันมันอยู่ที่ สิบหกจุดหก สิบหกจุดห้า ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ตัวบุคคลอยู่ที่รุ่นรถนะครับอย่างของผมนี่คือ ปี๊บสามใบของเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็สองคนด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับอัตราการสิ้นเปลือง น้ำมันนะครับ